สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห้ามเผลอทำ กินเจทำให้บุญครบ ต้องระวังสิ่งเหล่านี้ คลิปนี้นะคะมาเปิดเผยทริคการกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กันค่ะ ไม่ยากไม่ง่าย ทุกคนถ้าอยากกินเจให้ครบได้บุญใหญ่ ก็ควรจะห้ามทำเจ็ดข้อนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ มาดูข้อห้ามแรกในช่วงเทศกาลกินเจเพื่อให้บุญครบค่ะ ห้ามกินเนื้อสัตว์หรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ ใครจะกินเจก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอาหารเจคืออาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ทุกชนิด รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆจากสัตว์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมวัว นมแพะ น้ำมันหมู ไข่ไก่ ไข่เป็ด เนย ชีส โยเกิร์ต น้ำผึ้ง และเจลาตินค่ะ เพราะเจลาตินนั้นทำจากไขกระดูกและหนังสัตว์ด้วยนะคะ ก็ต้องงดอาหารที่มีส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วยค่ะ ถัดมาข้อห้ามที่สองคือ งดผักกลิ่นฉุน ห้า ชนิดในช่วงกินเจนะคะ ไม่ว่าจะกระเทียม ซึ่งจะทำช่วยทำให้หัวใจทำงานไม่ปกติ หอมใหญ่ต้นหอมจะทำให้ไตทำงานไม่ปกติ กุยช่ายจะทำให้ตับทำงานไม่ปกติ หลักเกียวจะทำให้ม้ามทำงานไม่ปกติ และส่งท้ายกันที่ใบยาสูบ จะทำให้ปอดทำงานได้ไม่ปกติค่ะ มาถึงข้อห้ามที่สามนะคะ ห้ามใช้ภาชนะร่วมกับคนที่ไม่ได้กินเจ ข้อนี้อาจจะทำยากอยู่สักหน่อยนะคะ และหากเป็นการไปรับประทานอาหารนอกบ้านก็จะยิ่งยากมากนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากถือศีลกินเจ ให้บริสุทธิ์จริงๆ ก็ต้องปฏิบัติให้ได้คือ การรับประทานอาหารจากคนที่ปรุงอาหารที่กินผักกินเจเหมือนกัน หรือว่าไปรับประทานอาหารเจไปจากศาลเจ้าเท่านั้นนะคะ ทำให้หลายคนมักผ่อนปรนในเรื่องนี้ และขอเพียงเป็นอาหารที่ปรุงสุกถูกหลักของการทานเจเท่านั้นค่ะ มาถึงข้อห้ามที่สี่นะคะ ห้ามใช้น้ำหอมและห้ามแต่งหน้าค่ะ ศีลอีกหนึ่งข้อที่ต้องปฏิบัติให้ได้ในช่วงกินเจก็คือ ห้ามประทินผิวด้วยเครื่องหอมต่างๆ ห้ามแต่งหน้า ห้ามใช้น้ำหอม เพราะสิ่งเหล่านี้ถือเป็นการปรุงแต่งทางกาย และส่งผลให้จิตปรุงแต่งตามไปด้วย ทำให้ศีลไม่บริสุทธิ์นะคะ ถัดมาข้อห้ามที่ห้าค่ะ ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นอกจากการงดบริโภคเนื้อสัตว์ที่เป็นของคาวในช่วงกินเจแล้วนะคะ ตลอดช่วงเวลา เก้า วันนี้ ผู้ที่ถือศีลกินเจ ต้องงดสิ่งมึนเมาต่างๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งเหล้าเบียร์ไวน์ งดสูบ หรือว่าบริโภคอาหารที่มีส่วนผสมของใบยาสูบ ใบกัญชนเป็นต้นด้วยนะคะ มาถึงข้อห้ามที่หกค่ะ ห้ามมีเพศสัมพันธ์ในช่วงกินเจ คนกินเจต้องตั้งจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรม ที่สำคัญคือห้ามมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างที่ถือศีลกินเจนะคะ ในประเพณีดั้งเดิมพบว่าใครที่เป็นคู่สามีภรรยากัน ก็จะมีการแยกห้องนอนกันด้วยในช่วงนี้ค่ะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่ข้อห้ามข้อที่เจ็ดนะคะ ห้ามผู้อยู่ระหว่างการไว้ทุกข์กินเจค่ะ มันมีข้อห้ามเล็กๆน้อยๆอีกนะคะ เช่น ใครที่อยู่ระหว่างการไว้ทุกข์ ห้ามเข้าร่วมพิธีกรรมช่วงเทศกาลกินเจโดยเด็ดขาด ส่วนใครที่อยู่ระหว่างตั้งครรภ์กำลังจะคลอดบุตร และใครที่มีประจำเดือน สามารถเข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักได้ แต่ห้ามเข้าพระเข้าทรง และห้ามร่วมพิธีกรรมในศาลเจ้าก็เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดข้อห้าม กินเจปีนี้กินยังไงให้บุญครบ จบในคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ